สวัสดีครับพี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ วันนี้หวยย่านาคนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับ เดือน 10 นะครับ ปี 63 นะครับ ว่าได้ตัวไหนนะครับ มาดูนะครับคำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมด้วยนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปขอโชคขอลาภนะครับ ก็มาทำบุญกันก่อนนะครับผม ตอนที่เข้ามานะครับ ในวิหารนี้นะครับ ดอกไม้อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมก็ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ดอกไม้นะครับ ก็มาทำบุญ เสร็จแล้วมาปล่อยปลาปล่อยนกได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่คลองนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็เลี้ยงนกนะครับ ผม ก็ดูบรรยากาศนะครับร่มรื่นนะครับ วันนี้คนจะเงียบหน่อยนะครับ ผมคนเงียบนะครับ ไม่มีคนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ใช่วันหยุดนะครับ ผม ก็ให้พี่น้องนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ มาเลี้ยงนกนะครับ ไม่กลัวคนเลยครับ นกไม่กลัวคนนะครับ เชื่องนะครับ เอาให้เศษปากให้กินก็กินเลยนะครับผม เลี้ยงนกเสร็จแล้วนะครับ จะพาผู้ท่านนะครับ จะพาพี่น้องนะครับ ไปขอโชคขอลาภนะครับ กับย่านาคนะครับ ผม ไปกันเลยนะครับ ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ก่อนเข้าไปนะครับผม ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอบารมีย่านาคนะครับ ให้พี่น้อง FC ทุกคนนะครับถูก3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆแล้วนะครับ มาดูเลยครับได้ตัวไหนนะครับ
ย่านาค
ล้วงเข้าไปแล้วนะพี่น้องครับล้วงไปแล้วนะครับ ดูนะว่าช่างยศจะได้ตัวไหนให้พี่น้องนะครับ
ย่านาค
ตัวแรกนะครับ9นะครับผม นี่คือ3ตัวบนนะครับ
โอเคนะครับผม
ตัวที่2นะครับช่างยศจะ จับได้ตัวไหนนะครับ9นะครับผม ระวังนะครับ9กับ6ตัวเดียวกันนะครับระวังด้วยนะครับ ซื้อ9ก็ต้องซื้อ6นะครับผม2นะครับ3ตัวนะครับไห อันแรกนะครับได้992นะครับผม
ตัวแรกย่านาคตรงๆ
มาดู2ตัวนะครับ2ตัวก็ได้9นะครับ ได้9อยู่นะครับ2ตัวได้99นะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับไหแรกนะครับ งวดที่แล้ว93นะครับเข้านะครับ งวดที่แล้วย่านาคให้93ตรงๆเลยนะครับ เอาไปไหแรกนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม มาดูไหที่2ได้ตัวไหนครับมาดูนะครับได้9เหมือนกันนะครับไหที่2นะครับ3ตัวนะครับไหที่2ได้9นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวที่2นะครับได้5นะครับผม มาดู5อะไรนะครับ ดูตัวที่3นะครับ ตัวที่3ได้3นะครับผม ได้953นะครับไหที่2นะครับ
6
มาดู2ตัวท้ายนะครับ ว่ารถย่านาคควรนี้จะให้ตัวไหนนะครับ ในไหที่2นะครับ
6 4
มาบอกนิดนึงนะครับ ซื้อหวยย่านาคก็ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับงวดที่แล้วนะครับไหที่2ให้49นะครับ ออก59นะครับผม ไหแรกให้93นะครับ ก็ออก93บนนะครับ ซื้อล่างซื้อบนด้วยนะครับ ผมถ้าได้ซื้อนะครับ ได้5นะครับ สรุปแล้วนะครับ หวยย่านาคนะครับงวดนี้นะครับไหที่1นะครับ ให้992นะครับ แล้วก็2ตัวก็99นะครับผม ไหที่2นะครับ ช่างยศล่วงไปให้นะครับ ก็คือ953นะครับ3ตัว953นะครับไหที่2นะครับ แล้ว2ตัวก็มี95นะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ย่านาคก็ให้ตรงๆเลยนะครับ93นะครับงวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ มาดูนะครับ ผมก็ลองพิจารณาดูนะพี่น้องครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ ว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับ ผมก็แค่เป็นสื่อกลางให้พี่น้องเท่านั้นนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ คำเตือนนิดนึงนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องนะครับ ไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผม ดูแล้วชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ ให้ช่างยศด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะครับ ผม วันนี้งวดนี้นะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ